พุทโธ โลเก อุปปันโน พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลก ภาวนาพุทโธไว้ ท่านจะพบกับความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมน Channel สำหรับเรื่องราวในคลิปนี้ผมก็จะนำเรื่องราวของพญานาคมาเล่าให้ท่านได้ฟังกันบ้างนะครับ ก็เรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไรก็เชิญท่านรับฟังได้เลยนะครับ ต้นกำเนิดความเชื่อเรื่องพญานาคน่าจะมาจากอินเดียด้วยมีเรื่องแต่งเรื่องเล่าต่อๆกันมาหลากหลายเรื่องได้กล่าวเล่าถึงพญานาคโดยเฉพาะในมหากาพย์มหาภารตะนาค ถือเป็นปรปักษ์ของครุฑ ส่วนในตำนานพุทธประวัติก็เล่าถึงพญานาคไว้หลายครั้งด้วยกัน เช่นใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังมีตำนานเรื่องพญานาคอย่างแพร่หลาย ชาวบ้านในภูมิภาคนี้มักเชื่อกันว่าพญานาคอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงหรือเมืองบาดาล และเชื่อกันว่าเคยมีคนเคยพบรอยเลื้อยของพญานาค ซึ่งขึ้นมาในวันออกพรรษา โดยจะมีลักษณะคล้ายรอยของงูขนาดใหญ่ ลักษณะของพญานาคตามความเชื่อในแต่ละภูมิภาคของไทยจะแตกต่างกันไป แต่พื้นฐานคือพญานาคนั้นมีลักษณะตัวเป็นงูตัวใหญ่ มีหงอนสีทองและดวงตาสีแดง เกล็ดเหมือนปลา มีหลากหลายสีแตกต่างกันไป ตามบารมีบ้างก็มีสีเขียว บ้างก็มีสีดำ หรือบ้างก็มีเจ็ดสี เหมือนสีของรุ้ง และที่สำคัญคือนาคตระกูลธรรมดาจะมีเศียรเดียว แต่ตระกูลที่สูงขึ้นไปจะมี3เศียร 5เศียร 7เศียร และ9เศียร นาคจำพวกนี้จะสืบเชื้อสายมาจากพญาเศษนาคราชหรืออนันตนาคราชนั่นเอง ผู้เป็นบัลลังก์ของพระวิษณุนารายณ์ณเกษียรสมุทรอนันตนาคราชนั้นเล่ากันว่ามีกายใหญ่โตมหึมามีความยาวไม่สิ้นสุด มีพันศีรษะพญานาคนั้นมีทั้งเกิดในน้ำและบนบก เกิดจากครรภ์และจากไข่มีอิทธิฤทธิ์สามารถบันดาลให้เกิดคุณและโทษได้ นาคนั้นมักจะแปลงร่างเป็นมนุษย์รูปร่างสวยงาม ตระกูลของนาค นาคเป็นเจ้าแห่งงูแต่ไม่สามารถบรรลุธรรมได้แต่ก็จัดอยู่ฝ่ายสุคติภูมิอยู่สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา นาคแบ่งออกเป็นสี่ตระกูลคือ 1. ตระกูลวิรูปักษ์พญานาคตระกูลสีทอง 2. ตระกูลเอลาปทะ พญานาคตระกูลสีเขียว 3. ตระกูล ฉัพพยาปุตตะ พญานาคตระกูลสีลุง 4. ตระกูลกันหาโคตมะ พญานาคตระกูลสีดำ พญานาคเกิดได้ทั้งสี่แบบคือ แบบโอปาติกะ เกิดแล้วโตทันที พญานาคเกิดได้ทั้งสี่แบบคือ 1. แบบโอปาติกะเกิดแล้วโตทันที 2. แบบสังเสชะเกิดจากเหงื่อใครสิ่งหมักหมม 3. แบบชลาภุชะเกิดจากครรภ์ 4. แบบอัณฑชะเกิดจากฟองไข่ พญานาคชั้นสูงเกิดแบบโอปาติกะ เป็นชนชั้นปกครอง ที่อยู่ของพญานาคมีตั้งแต่ในแม่น้ำหนองคลองบึงต่างๆในอากาศจนไปถึงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา พวกพญานาคอยู่ในการปกครองของท้าววิรูปักษ์ ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาด้านทิศตะวันตก เหตุที่มาเกิดเป็นพญานาคเพราะทำบุญเจือด้วยราคะ ความเชื่อเกี่ยวกับลักษณะและคุณสมบัติของพญานาค ชาวฮินดูถือว่านาคเป็นผู้ใกล้ชิดกับเทพองค์ต่างๆ เป็นเทพเจ้าแห่งน้ำ เช่นอนันตนาคราชที่เป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์ตรงกับความเชื่อของลัทธิพราหมณ์ที่เชื่อว่านาคเป็นเทพแห่งน้ำ เช่นปีนี้นาคให้น้ำหนึ่งตัว แปลว่าน้ำจะมาก จะท่วมที่ทำการเกษตรไร่นา ถ้าปีไหนนาคให้น้ำ7ตัว น้ำจะน้อย ตัวเลขนาคให้น้ำจะกลับกันกับเหตุการณ์เนื่องจากนาคนั้นให้น้ำ7ตัว น้ำจะน้อยเพราะนาคกลืนน้ำไว้ นาคมีคุณสมบัติพิเศษคือสามารถแปลงกายได้ มีอิทธิฤทธิ์และมีชีวิตใกล้กับคน สามารถแปลงเป็นคนได้ เช่นคราวที่แปลงเป็นคนมาขอบวชกับพระพุทธเจ้า ในหนังสือไตรภูมิพระร่วง กล่าวถึงนาคที่ชื่อทรชะ ที่แปลว่าเกิดบนบก จะเนรมิตได้เฉพาะบนบก และนาคชื่อชรสะ แปลว่าเกิดจากน้ำ จะเนรมิตกายได้เฉพาะในน้ำเท่านั้น นาคถึงแม้จะเนรมิตกายเป็นอะไร แต่ในภาวะห้าจะต้องปรากฏรูปลักษณ์เป็นนาคเช่นเดิมคือ ขณะเกิด ขณะลอกคราบ ขณะสมสู่กัน ระหว่างนาคกับนาค ขณะนอนหลับโดยไม่มีสติ และตอนตายก็กลับเป็นงูใหญ่เหมือนเดิม นาคมีพิษสามารถทำอันตรายผู้อื่นได้ด้วยพิษถึง 16 ชนิด ซึ่งตามตำนานกล่าวว่าสัตว์จำพวกงู แมงป่อง ตะขาบ คางคก มด มีพิษได้ ซึ่งก็ด้วยเหตุที่นาคคายพิษทิ้งไว้ แล้วพวกงูไปเลีย พวกที่มาถึงก่อนก็เอาไปมาก พวกมาทีหลังเช่นแมงป่องกับมดได้พิษน้อย แต่เอาหางไปป้ายเศษพิษ จำพวกนี้จึงมีพิษน้อย และพญานาคต้องคายพิษทุก15 วัน นาคอาศัยอยู่ใต้ดินหรือบาดาล คนโบราณเชื่อว่าเมื่อบนสวรรค์มีเทพอาศัยอยู่ ลึกลงไปใต้พื้นก็น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ในหนังสือไตรภูมิพระร่วงกล่าวว่าที่ที่นาคอยู่นั้นลึกลงไปใต้ดิน1 โยชน์หรือ 16 กิโลเมตร มีปราสาทราชวังที่วิจิตรพิสดารไม่แพ้สวรรค์ ที่มีอยู่ถึง7 ชั้นเรียงซ้อนๆกัน ชั้นสูงๆก็จะมีความสุขเหมือนสวรรค์ นาคสามารถผสมพันธุ์กับสัตว์ชนิดอื่นได้ แปลงกายแล้วสมสู่กับมนุษย์ได้ เมื่อนาคตั้งท้องจะออกลูกเป็นไข่เหมือนงู มีทั้งพันเศียรเดียว 3 เศียร 5 เศียร และ 7 เศียร สามารถขึ้นลงตั้งแต่ใต้บาดาลพื้นโลกจนถึงสวรรค์ ในตำนานมักกล่าวถึงนาคที่ขึ้นลงระหว่างเมืองบาดาลกับเมืองสวรรค์ ที่จะแปลงกายเป็นอะไรก็ตาม ตามสภาวะเหตุการณ์นั้นๆ ความเชื่อเกี่ยวพันกับชีวิต น้ำและธรรมชาติ นาคเป็นสัญลักษณ์ของน้ำ จึงปรากฏความเชื่อเรื่องนาคที่เกี่ยวกับน้ำไว้ในด้านต่างๆ พระคาถาบูชานาคราช บทนี้ใช้สำหรับเสี่ยงโชค โอม เอหิ พญานาคะ สุปันนานัง สิทธิชนา จิตตัง อุมะอะ โชคลาภจงบังเกิด บทนี้ใช้สำหรับค้าขาย เมตตามหาเสน่ห์ เอหิ พญานาคะ สุปันนานัง พุทโธภควา พุทธัง สิทธิชนาจิตตัง ธัมมัง สิทธิชนาจิตตัง สังฆัง สิทธิชนาจิตตัง อิติปิโสภควา พุทธมัจใจ โมเรียกมา บ่วงทัพพระนาคา เยติโอมประสิทธิเม บทนี้ใช้สำหรับกันภูตกันภัย เอหิ พญานาคะสุปันนานัง สิทธิชนาจิตตัง อิติปิโสภควา พุทธังปิด ธัมมังปิด สังฆังปิด มะ อุ อะ และนี่แหละครับก็จะเป็นตำนาน เรื่องเล่าหรือว่าเป็นตำนานเกี่ยวกับ พญานาคที่เราท่านคุ้นเคยและรู้จักกันนะครับ เรื่องตำนานของพญานาคนั้นก็มีหลากหลายเรื่องราวนะครับ ที่เราท่านเนี่ยก็ได้ฟังได้รับรู้กัน บ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะได้สาระประโยชน์ในการทำคลิปของผมไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยมาในณ ที่นี้ด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ